หลังจากที่ช่องพี่เนี่ยปลดแบนไปนะผมแล้วพี่เนี่ยก็ได้ลงคลิปผลเยติไปนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยกูไม่สบายเลยนะครับผมคือผมนอนแล้วผมก็ตื่นขึ้นมาผมเจ็บคอมากนะทุกคนแบบว่าคอแห้งมากเลยนะมันก็คือแบบเหมือนไม่สบายนั่นแหละถูกแล้วนะทุกคนกลืนน้ำลายก็คือเจ็บคอมากเนี่ยแล้วกูพูดอยู่แบบนี้กูก็เจ็บเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับถือว่าพี่ขอนะถือว่าพวกเองฟังรู้เรื่องนะช่วยๆกดไลค์ให้พี่หน่อยคนละหนึ่งไลค์คลิปนี้เลยสองร้อยไลค์เหมือนเดิมนะครับทุกคนไม่ยากเพราะว่าคลิปที่แล้วก็กดกันได้กดได้ตั้งสามร้อยไลค์นะคลิปที่แล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับช่วยๆกดด้วยตอนนี้พี่เนี่ย cast เกมอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับทุกคนแบบว่าสายน้ำเกลือเนี่ยต่อเต็มตัวพี่ไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยกดทุกอย่างยกเว้น dislike นั่นแหละแม่งคลิปในวันนี้ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าพวกคุณเนี่ยรอให้ผมเล่นอยู่นะทุกคนซึ่งสิ่งที่พี่จะมาเล่นในวันนี้นั่นก็คือดาบนั่นเองนะทุกคนหรือหอกนั่นเองหอกนี่คือหอกมังกรนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะชื่อ Dragon Heart นะครับผมมังกรหัวใจนะหอกมังกรหัวใจนะทุกคนผมบอกเลยว่าดาบนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าโกงกันนะส่วนตัวผมก็ได้ไปลองเล่นมานิดนึงแล้วนะทุกคนระหว่างที่ช่องกูโดนแบนนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม skill กว้างดีนะแต่ผมไม่รู้นะว่ามัน combo ยังไงนะครับทุกคนก็ลองไปกดมั่วๆเอานั่นแหละผลนี่เล่นเป็นผลมืดหรือผลสายฟ้าดีว่าคนดูเอาผลมืดแล้วกันนะเดี๋ยวไม่ไหวเราค่อยเปลี่ยนเป็นสายฟ้าเดี๋ยวผมอันตอนนี้ผมใช้เป็นผลมืดนะทุกคนอัพนี่ก็อัพเป็นสายดาบนะทุกคนสำหรับใครจะอัพตามผมอัพตามนี้ส่วนปืนเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเล่นทีหลังนะทุกคนต้องเล่นแยกนะเว้ยเดี๋ยวมันจะมีคลิปแยกแล้วก็เล่นรวมทีเดียวเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้พี่จะใช้หอกมังกรตัวนี้เนี่ยมาล่าค่าหัวก่อนละกันนะครับทุกคนฝากทุกคนกดไลค์ด้วยตอนนี้พี่ก็อยู่ในหน้าเว็บ PerKunGz Shop นะเป็นร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะไก่ตันเผ่า วี สี่ เนี่ยก็ราคาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเองนะครับทุกคนสามารถเปลี่ยนเฟืองได้นะเว้ยแล้วก็ตอนนี้นะครับร้านพี่เนี่ยมีไก่ตันเผ่ามังกรมาแล้วนะทุกคนขั้นสิบด้วยนะกดสินค้าเพิ่มเติมตรงนี้นะแล้วกด blox fruits แล้วเลื่อนลงนะทุกคนนี่นะผมจะเจอไก่ตันเผ่ามังกรนะแล้วก็จะมีหอกมังกรใหม่แล้วก็ปืนมังกรใหม่ด้วยนะทุกคนราคาแปดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะผมคือมันจะค่อนข้างแพงหน่อยนะก็ใครสนใจไก่ตันเนี่ยลิงก์อยู่หน้าชุมชนนะครับมันฟาร์มอยู่เว้ยเราก็จะไปกวนมันคือผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมก่อนหน้านี้ผมอัดคลิปไปแล้วนะครับผมแต่ว่าลืมเปิดไมค์นะดีนะกูอัดไปประมาณครึ่งคลิป แล้วก็เช็คแบบว่าในนี่นะครับ โอ บี เอส โปรแกรมอัดคลิปมา combo combo จัดอะปุ๊บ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 เลื้อยเลื้อยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้อันนี้มั่วนะทุกคนมั่วจัดโอ้มันหนีว่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่หนีว่ะ เฮ้ยโอ้ชิบหายละ เลื้อยเลื้อย step โอ้ยอย่าอย่าทำแบบนี้ เออหม่งโดนด้วย อันนี้มันเล่นกวนตีนครับผมว่าจริงๆควรเล่นแบบสายฟ้ามากกว่าปุ๊บนี่ไงเลื้อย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 ได้อยู่นะได้อยู่นะ แล้วมันจะหนีอย่าหนีขอร้อง แล้วมันไม่หนีว่ะทุกคนไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละโคตรใจพี่ชอบพี่ชอบจัด อ้าวอ้าวตายนะตายนะ ไปไหนวะ ปึ๊บเรียบร้อยครับผมโดน skill X ผมพอดี ระเบิดเลยเนี่ยแหละของโกงเว้ยมันตัดเคนค่อนข้างดีนะ skill Z เนี่ยส่วน skill X นี่เราก็ต้องปาให้โดนนะครับผมประมาณนี้ปั๊มอ้าวเปิดไม่แน่น้อง ไม่เปิดแล้วอุ้ย สิบสาม เอ็ม เลยเหรอมาดิมาดิกูอยากเจออยู่พอดีเราจะได้ทดลองของใหม่ด้วยไงว่ามันแรงจริงหรือเปล่าเฮ้ย เอ็น จี ยู Dog เฮ้ยมันด่าผมว่ะทำไมมาถึงมันด่าผมเลยอ่ะเฮ้ยผมเจอคนสู้อยู่ตรงนู้นว่ะปึ๊บสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน โอ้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 อย่าอย่าทำแบบนี้นี่ไง เลื้อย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 คืนเว้ยเลื้อยคืน damage เป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะเฮ้ยผลมังกรเอื้อ เดี๋ยวไปไหนวะ เลื้อยครับเลื้อยเลื้อย step เลื้อยอุ้ยเกือบตาย นี่ครับมันต้องเจอเผ่าไซบอร์กเว้ยไปตายซะสวยครับผมอย่างแม่นน่ะ skill X สุดแรงนะทุกคนถ้าปาโดนเนี่ย skill Z ก็ตัดเคนดีดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาอย่างงี้มาอย่างงี้ มาแบบนี้นี่ไงนี่ไงเผ่าไซบอร์กปะทะเผ่าไอ้นี่นี่ว่าสกายครับทุกคนต้องเจอกันหน่อยฮะ เลื้อยฮะเลื้อยเลื้อยเลื้อย step step ผมคือเลื้อยเว้ย เฮ้ยจึ๊บ อ้าวสวยดิ ไม่ดิไม่สวยเฮ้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 ย อะไรเออเฮ้ย ไม่นะ โอเคออกทันออกทันออกทัน ได้อยู่นะผมได้อยู่นะ เอาอยู่ไหนแล้ววะ โอ้โหอยู่ข้างบน โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันจะตายแล้วทุกคนมันจะตายแล้วกูออกก่อนดีกว่า ออกทันออกทันออกทัน ผมมันอยู่นู่น แม่งพูดไปก็เจ็บคอไปว่ะ
Nope.
โอ้ผมโคตรเกลียดเลย สวยดิ สวยดิเรียบร้อยหัวแตกไปหมื่นแปดสองร้อยโอ้โหคุ้มแล้วคุ้ม จริงๆผมตายได้นะแต่ว่ายังรอดอยู่ไอ้เหี้ย อย่าเล่นแบบนี้คือผลมังกรผมไม่สามารถสู้ได้เว้ย ไอตัวเดิมแน่นอนเลยมันแอบไปฟาร์มมาครับมีมีมีตัวมีตัวเข้าหลัง เอ้ยมันเกมันเก อย่าลุมอย่าลุมอย่าลุมพี่อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ เออกระเด็นเลยกู อย่า ไม่อยู่แล้วพี่ไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ใครจะไปอยู่อ่ะของใหม่ก็เอาไม่อยู่อ่ะผลมังกรอ่ะโอ้โหแล้วผมรอดได้ไงวะเนี่ยมาลูช็อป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 มาลูช็อปร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass และแบบกลุ่มและยังรับกดผลกด game pass map ต่างๆอีกด้วยนะและยังมีขายรหัสไก่ตัน map Blox Fruits และ King Legacy อีกด้วยแถมยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วยทั้ง อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเฮ้ยไอ้นี่มันชื่อเปเปอร์ว่ะมันชื่อผมเลยเนี่ยมันตั้งชื่อผมดูครับมันบวกกันอยู่ข้างนอกมันบวกกันอยู่ข้างนอกถือว่ากูขอมีเวลไม่ตันกับเวลตันว่ะ เฮ้ยจุ๊บนี่ไงโดนไปรับไปหนึ่งทีกูเลื้อยกูเลื้อยไอ้ skill เลื้อยนี่มันใช้ยังไงให้โดนวะ อ่าโดนไหมไม่โดนอีก ไม่เป็นไรครับ ไปให้เล่นโมจิสองคน เลื้อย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 โดนเต็มเต็มว่ะ กูให้มึงเลยโดนโดนเฮ้ยเลื้อยดิเลื้อยเลื้อยเลื้อยได้ไหมสวยครับผมโดนสักที skill Z มานี่มานี่พี่ชายจะหนีไปไหนอ้ากูโดน ช่วยด้วยคนดูช่วยช่วยด้วยครับอุ้ยอุ้ยมัน combo เป็นมันชื่อเปเปอร์ด้วยนะโอ้โหคนชื่อเปอร์นี่มันโหดจริงๆเลยว่ะ มา เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวพี่ขอแล้วกันนะไหลไหลไหลจัดไหลจัดนี่ไงไหลจัดโอ้โห เอาเรื่อง
The fuck?
เอาพี่ชายอย่าพึ่งดิเอาโดนดิแบบนี้พี่ชายโดนนะพี่ชายโดนโดนลำโดนลำ โอ้โหเกือบตายดูดิเรียบร้อยเอ้าเฮ้ยมันเปิดเคสหลบได้ไง ตายอ้าวกูโดนลัด โอ้ชั่วเลยเกินไปพี่ ไปลัดผมแบบนี้มันเป็นคิวผมนะ มันเป็นคิวผมสวยครับผมอย่างน้อยก็ได้ เก้าพัน ไอ้นี่เล่นผลเพชรนะมีคนดูขอให้พี่เล่นเยอะอยู่นะผลเพชรเนี่ย ใจเย็นๆเด้อเอาเล่นของใหม่ก่อน ชึบ step งูเลื้อยครับ step งูเลื้อย เลื้อยเลื้อยแล้วโดนช็อตเนี่ย เนี่ย เอ็กไปตุ้มโอ้โหไม่ตายได้ไงครับโดนกัดไหม โอ้โอ้เฮ้อเจ็บเจ็บเจ็บ เลื้อย ไอ้เหี้ยโดน เดี๋ยวพี่ขอแล้วกัน โดนครับผมยังไงก็ตายมาดิเลื้อยเลื้อยคืนเลื้อยคืน พี่ชอบพลังงูเลื้อยที่สุดแล้วเนี่ยคิวได้ง่ายๆเลยถ้ามันโดนเต็มๆนะเดี๋ยวผมไอ้ไอ้ไอ้นี่มันสู้คนอื่นอยู่มันสู้คนอื่นอยู่ก็โดนดิก็โดนดิลำไปโอ้โหอย่างแรงอ่ะติดไฟช็อตอีกอ่ะทุกคน ที่ดูโดนจุ้ยไม่ตาย โดนไหมเฮ้ย จะมันเปิดเผามันเปิดเผาอ๋อเนี่ยเลื้อยดิเลื้อยดิเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ เกินไปทำบุญวัดไหนเนี่ยโอ้โหมันดูดเลือดผมไปแล้ว มันดูดเลือดผมไปแล้วเออสวยตายไหมตายไหม เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะไม่ตายเมื่อกี้นี้มันอึดมากเลยนะทุกคนเผาปลาแบบยื้อชีวิตมันมากเมื่อกี้เนี้ยแต่ถ้าผมติดหนืดนี่ก็เสี่ยงตายอยู่นะถ้าโดนคอมโบเนี่ย เฮ้ยมันเอาอีกแล้วโอ้ โห เอ็งรีบอ่ะ ดีเลยพี่ชอบเลยคนขี้แค้นแบบเนี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูขอโทษว่ะเอ้ยพี่ขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษใจเย็นมันจะลุมผมเว้ย มันก็ต้องชาร์จครับผม skill X เนี่ยมันชาร์จได้ไป ปุ้งโดนครับเต็มเต็มโอ้โหสี่พันไปดิ เจ็บนะ มีจมมีเจ็บกันบ้างสวยไหลดิแตกหนึ่งครับ combo มั่วๆคนดูไปลองทำมันได้นะแบบเมื่อกี้เนี้ยพี่ก็จำไม่ได้แล้วว่า combo ยังไง อุ้ยอันนี้มันเดินมานิ่งๆมาแช่เลยว่ะเฮ้ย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 อยาอยา โอเคครับรอดแล้วรอดแล้ว มึงเอาไปกินก่อนเลยน้อง นี่ครับพลังงูเลื้อย โอ้มันเปิดเผา เป็นเผาที่ผมกลัวมากนะสกายกับ อุ้ยค่อยๆดีกว่าทุกคนเสียว เอาโดนดิโดนไหม เอาโดนโอ้โหแต่เคนมันช่วยครับ โอเค โอเคค่อยๆ อย่าทำร้ายฉัน สวยโดนนั่นแหละโอ้โหมันเปิดเคนหลบได้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอของใหม่นี่นะนี่ไงเอาสายฟ้ากูไปแดกไปห้าวจัดพี่ชายพี่ชายห้าวจัดพี่ชายเวลไม่ตามแต่ห้าวจัดนะสวยดิโนริวาดแม่งไม่เจอเซิร์ฟเดือดๆเลยเว้ยเจอแต่เซิร์ฟ ping แต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมีคนให้สู้ตอนนี้ผมเอาหมดอะตอนนี้ผมเห็นคนสู้กันอยู่นะปึ๊บสวัสดีพี่พี่ชายพี่ผมเล่นด้วยพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเล่นผลสายฟ้าเหมือนกันว่ะ เฮ้ยเลื้อยเลื้อยดิเลื้อยดิ step step ต้องมาเอาไปกินก่อนเฮ้ยอย่าลาดผม อย่าลาดผม พี่ชายไม่โดน แม่งควับหายไปหมดเลย อ่ามาดิ มาดิเลื้อยเลื้อยเลื้อย step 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 ต้องมานี่ไงครับคิว combo ไป one shot โอ้โหเมื่อกี้มันน่าจะฆ่าอีกตัวหนึ่งไปนะส่วนผมก็ฆ่ามันต่อเลยเขาเรียกว่าเสือรอกิน ช่วงนี้ผมเจอค่าหัวไม่ค่อยเยอะเลยครับไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะเจอเดือดเยอะอยู่แต่ไม่เป็นไรครับขอแค่มีคนสู้ พี่ขอช้างสนใจเราหน่อยสนใจเราหน่อยสนใจเราหน่อยอุ้ยมันอืดอยู่นะเนี่ย โอ้เชดมันเหมารวม อย่าทำแบบนี้ มึงเอาไปกินเลยช้างน้อยนี่ไง ไหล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 เกินไปว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันเสือรอกินมันเสือรอกินมันจะลาดพี่ เอาจริงเอาจริงๆผมนี่แหละไปแย่งคิวมันเว้ยแต่ก็ผมเป็นคนตี damage ได้เยอะกว่า เอาไปกินอุ้ยโดนด้วย โอ้พันหนึ่งเองเหรอทำไมเบาจังวะ เลื้อยเลื้อยเลื้อยไป ไม่โดนเลยครับเอ้ยมันผิวอ่ะ เอ้ยผิวเหรอวะ อย่าผิวดิอย่าผิวไม่ชอบ สวย สวยครับช้างผมเป็นคนฆ่าได้ มีร้อนกันบ้างแหละเรียบร้อยอ้าว เอาตื่นเลยครับผมไม่รอนะผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตไม่ให้โอกาสนะครับขออนุญาตไม่ให้โอกาสแล้วก็เลื้อยเลยเลื้อยเลย มันไม่ตายได้ไงติดไฟช็อตนะแต่ติดไฟช็อตเจ็บ จะหนีละโอ้มันหนีแล้วอย่าอย่าขอร้อง ขอร้องสู้ด้วยใจดิเออใจใจเองรักเปล่า ตายไปซะ เน้นๆน่ะแม่งน่าจะลองเล่นกับผลไฟว่ะทุกคนว่าน่าจะเข้ากันอยู่หมายถึงสีอะเข้ากันนะแต่ combo นี่ผมไม่แน่ใจโอเคครับคนดูสำหรับหอกมังกรเนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่นะทุกคนแต่ผมว่ามัน combo ยากไปหน่อยวะก็ใครรู้วิธี combo เนี่ยก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยแล้วกันนะพี่จะได้ไปลองทีหลังนะครับผมอันนี้คือแบบว่ามาเล่นแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยถึงจะรู้ skill แล้วนะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าแบบพี่ combo ไม่ได้อะนึกออกไหมอันว่าฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ถึงสองร้อยไลค์ด้วยแล้วกันนะผมแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้านพี่นะผมลิงก์อยู่ที่หน้าชุมชนนะทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ไปละบ๊ายบาย
การกูไม่ alright และเพื่อนกูก็ alright ลืมเรื่องที่มันเลวร้ายและกูก็หยุดเลวร้ายมึงตกไปอยู่ทิ้งท้ายกูว่ามันเร็วไปกูว่ามึงนั้นไม่ไหวกูขอให้มึงกลับไป